ซีรีส์เรื่องโฉมโฉดถูกสร้างจากเรื่องจริง เรื่องราวที่นำมาเสนออาจถูกเติมแต่งและเป็นสถานการณ์เฉพาะบุคคล เพื่ออรรถรสในการรับชมไม่ได้มีเจตนาที่ทำให้สร้างความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ และไม่ได้ชี้นำชักจูงให้เกิดค่านิยมทางเพศแบบผิดศีลธรรมอันดีของสังคม
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องโฉมโฉดในตอนอวสานเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางซีรีส์มาให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมย้อนหลังผ่านทางแอปพลิเคชัน AIS Play เรื่องราวหลังจากที่วันพิชิตนั้น เขาได้รู้ว่าอาจารีเธอยังไม่ตาย และที่สำคัญ เธอยังมีคลิปเสียงที่เธอนั้นแอบอัดเอาไว้ มาเปิดให้กับตำรวจได้ฟัง ซึ่งนั่นเป็นในตอนที่วันพิชิตได้สารภาพทั้งหมดว่าเขานั้นเป็นคนจัดการกับอาจารีด้วยตัวเอง ซึ่งเขาก็พยายามปฏิเสธกับตำรวจไปว่ามันไม่ใช่อย่างที่ตำรวจนั้นได้ยิน อาจารีนั้นเป็นเพียงแค่ผู้ป่วยคนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งจู่ๆก็มีใครบางคนที่มาปรากฏตัวที่ทำให้วันพิชิตนั้นถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก ซึ่งนั่นก็คือสจีและเอมจิตที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วย ทั้งสองคนได้แอบอัดเสียงและถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ทั้งหมด ซึ่งวันพิชิตก็บอกว่าอาจารีทำให้ฟ้านั้นต้องตาย แต่ทุกคนนั้นก็ยืนยันว่าฟ้ายังคงมีชีวิตอยู่ ซึ่งเมื่อตำรวจมาดูที่ร่างของฟ้า ก็พบว่าเธอนั้นยังไม่ได้ตาย เพียงแค่สลบไปเท่านั้น ซึ่งวันพิชิตนั้นถึงกับอึ้งไปเลย ที่เขานั้นถูกดัดหลังแบบนี้ และเรื่องราวก็ย้อนไปเมื่อ 5 ชั่วโมงก่อน เมื่อเอมจิตนั้นรู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล เธอจึงขอไปอยู่เป็นเพื่อนอาจารี ซึ่งอาจารีนั้นก็อนุญาต หลังจากนั้นเมื่อเอมจิตเธอเดินทางมาที่บ้านของอาจารี เธอจึงถามไปว่าอาจารีรู้หรือเปล่าว่าวันพิชิตจะทำอะไรกับเธอ อาจารีจึงบอกไปว่า เธอนั้นรู้ว่าวันพิชิตจะทำทุกอย่างเพื่อต้องการจะเอาทรัพย์สมบัติของเธอไปทั้งหมด หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดไปที่วันพิชิตที่เขานั้นพาฟ้าไปที่ออฟฟิศเพื่อทำการสะกดจิต แต่สจีที่กำลังเก็บออฟฟิศอยู่ เธอก็เห็นพอดี เธอจึงไลน์เข้าไปในกลุ่มแล้วก็บอกว่าหมอวันพานภามาที่ออฟฟิศ ซึ่งอาจารีก็บอกให้สจีไปแอบดูว่าวันพิชิตนั้นทำอะไร ซึ่งขณะที่สจีนั้นไปแอบฟังอยู่ วันพิชิตเขาก็ได้ยินเสียงว่ามีใครบางคนอยู่ทางด้านนอก แต่เมื่อเขานั้นเปิดประตูออกมาดู เขากลับไม่พบใคร เพราะว่าณตอนนี้สจีเธอได้หนีออกมาจากออฟฟิศแล้ว และเธอก็ได้โทรไปบอกกับหมอรีว่า ตอนนี้วันพิชิตได้ทำการสะกดจิตฟ้า เพื่อให้ฟ้าไปหาหมอรีที่บ้าน ซึ่งสจีเธอก็บอกว่าเธอจะมาอยู่กับหมอรีด้วย ซึ่งหมอรีเธอก็ตกลง หลังจากนั้นหมอรีเธอก็คิดจะวางแผนว่าจะไม่ให้ฟ้าทำตามคำสั่งของวันพิชิตได้ หลังจากนั้นฟ้าเธอก็เดินทางมาที่บ้านของหมอรี ซึ่งขณะนั้นเองเอมจิตเธอก็ดักซุ่มอยู่ตรงมุมหนึ่งของบ้าน แล้วก็แอบถ่ายวิดีโอคลิปเอาไว้อยู่ ส่วนสจีเธอก็ไปแอบอยู่ตรงครัว ซึ่งณขณะนั้นฟ้าเธอก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนอยู่ในบ้านนี้ด้วย เธอจึงเดินเข้าไปดู แต่เธอกลับไม่เจอใคร และฟ้าเธอก็เดินเข้ามาในครัวเพื่อหาเครื่องดื่ม ซึ่งก็ใกล้กับจุดที่สจีนั้นอยู่มากๆ หลังจากนั้นเธอก็ไปหยิบเอารูปแต่งงานของหมอรีกับวันพิชิตนั้นมาปาทิ้ง ซึ่งก็ทำให้หมอรีนั้นตื่นขึ้น เธอจึงเดินลงมาด้านล่าง และคิดว่าเป็นหมอวัน แต่มันกลับเป็นฟ้า ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ ทุกคำพูด สจี เธอได้แอบถ่ายเอาไว้หมด และเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่หมอรี ที่ถูกนำส่งโรงพยาบาล เมื่อเธอนั้นฟื้นขึ้น ก็ได้เจอกับเอมจิตที่เฝ้าเธออยู่ เอมจิตบอกไปว่า หมอเย็บแผลของพี่รีตั้ง 30 เข็มเลย นี่ดีนะ ไม่โดนเส้นเลือดใหญ่ ไม่งั้นคงจะเสียเลือดมากกว่านี้ และเธอก็เล่าให้ฟังว่าณตอนนี้ฟ้าก็ได้ถูกส่งมาที่โรงพยาบาลนี้เช่นเดียวกัน หมอรีเธอจึงบอกกับเอมจิตไปว่า ให้เอมจิตช่วยดูน้องของขวัญด้วย อย่าให้น้องของขวัญนั้นดูทีวีเป็นอันขาดเพราะไม่อยากให้รู้ข่าวของพ่อ แล้วก็ให้น้องของขวัญห้ามไปโรงเรียนณตอนนี้ ซึ่งเมื่อเอมจิตนั้นเปิดทีวี ก็ได้เจอกับข่าวของวันพิชิตที่ถูกตำรวจนั้นจับกุมข้อหาพยายามฆ่าภรรยาของตัวเอง ขณะนั้นเองไทม์เขาก็เอาดอกไม้มาเยี่ยมหมอรี ซึ่งเขาก็บอกกับทุกคนไปว่าทำไมถึงทำอะไรกันแบบนี้ และเอมนั้นอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยใช่ไหม ทำไมถึงไม่บอกเขา มันอันตรายนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นใครจะช่วย และเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่หมอรี เธอได้ถามเอมว่าเรื่องที่เอมนั้นนอกใจไทม์เอมจะจัดการอย่างไร เอมจึงบอกไปว่าเธอขอเวลาหน่อย ถ้าเธอนั้นพร้อม เธอจะบอกความจริงทั้งหมดกับไทม์เอง เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน หมอรี เธอได้บอกกับไทม์ไปว่า เรื่องมันซับซ้อนมากๆ เธอเป็นคนบอกเอมเองว่าไม่ให้บอกไทม์และเอมก็เลยชวนไทม์ออกไปกินกาแฟด้วยกัน หลังจากนั้นหมอรีที่ได้อยู่คนเดียว เธอยังคงนึกถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น ในตอนที่หมอวันไม่คิดจะช่วยเหลือเธอเลย แถมปล่อยให้เธอนั้นนอนตายไปอีกด้วย ซึ่งหมอรีเธอก็เสียใจเป็นอย่างมาก และร้องห่มร้องไห้ออกมา ส่วนฟ้าเธอก็ยังคงฝันถึงเหตุการณ์ในวันนั้นเหมือนกัน เพราะว่าในตอนนั้นที่เธอกำลังพุ่งตรงเข้าไปเพื่อทำร้ายหมอรี แต่ว่าก็ถูกเอ็มจีเข้ามาทำร้ายเธอที่ด้านหลัง แต่ว่าฟ้านั้นก็ไม่ได้สลบไป เธอยังคงหยิบมีดขึ้นมา และจะพุ่งเข้ามาทำร้ายหมอรี แต่สจีก็เข้ามาห้ามเอาไว้ จนถูกทำร้ายไปอีกคน ฟ้าเธอยังคงคิดว่าหมอรีเป็นคนทำให้ชีวิตของเธอนั้นเป็นแบบนี้ หมอรีเธอจึงหยิบที่นวดแป้งขึ้นมา แล้วก็ฟาดฟ้าจนสลบไป หลังจากนั้นฟ้าก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็อาละวาดใหญ่โต จนทำให้คุณหมอนั้นต้องเข้ามาควบคุมเธอไว้ หลังจากนั้นหมอรีเธอก็มาถามอาการฟ้าจากหมอและตำรวจ ซึ่งทางคุณหมอก็บอกไปว่า เขาตรวจสอบสภาพจิตใจของฟ้าแล้ว ก็พบว่าฟ้านั้นมีอาการทางจิตจริงๆ แต่ว่าลักษณะภายนอกของเธอนั้นปกติดี ซึ่งก็ทำให้ฟ้าไม่สามารถให้การกับทางตำรวจได้ จึงทำให้ต้องรอไปก่อน เพราะว่าทางตำรวจเขาต้องสืบให้ได้ว่าฟ้ากับวันพิชิตมีเหตุจูงใจที่จะทำร้ายหมอรีด้วยกันหรือเปล่า แต่ว่าคุณหมอก็บอกไปว่าในวันเกิดเหตุนั้นเมื่อตรวจเลือดของฟ้าแล้วก็มียากล่อมประสาทอยู่ในนั้นด้วย และเหมือนว่าเธอนั้นถูกสะกดจิตมา เลยไม่รู้ว่าที่ฟ้านั้นทำไปแบบนั้นเป็นเพราะอาการอะไรกันแน่ หลังจากนั้นหมอรีเธอก็หันไปมองที่หน้าของฟ้า ซึ่งฟ้าเธอก็หันมายิ้มให้กับหมอรี ซึ่งก็ทำให้หมอรีนั้นตกใจเป็นอย่างมาก เรื่องราวตัดมา3 เดือนต่อมา ณ ตอนนี้หมอรีเธอตัดสินใจจะไปอยู่เมืองนอกสักพักหนึ่ง ซึ่งป้านวลเธอก็จะย้ายออกเพื่อกลับไปที่มูลนิธิ ส่วนวันพิชิตเขาก็ต้องชดใช้กรรมของเขาในคุก ซึ่งหมอรีเธอก็ได้มาลาหมอวันก่อนที่เธอจะเดินทาง ซึ่งเธอก็มาบอกว่าเธอจะไปอยู่ที่นู่นและไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ แต่ถ้าเธอนั้นกลับมา เธอไม่อยากมีอะไรเกี่ยวข้องกับวันพิชิตอีก แต่หมอวันก็บอกไปว่า แต่อย่างน้อยเขาก็เป็นพ่อของน้องของขวัญนะ หมอรีจึงบอกไปว่า เธอไม่อยากให้ลูกต้องมาตอบคำถามคนอื่นว่าพ่อของเธอนั้นเป็นอย่างไร และเธอก็จำได้ที่วันพิชิตบอกว่าอยากอยู่คนเดียว ซึ่งเธอก็จะปล่อยให้วันพิชิตนั้นอยู่คนเดียวตามที่บอก ในตอนที่วันพิชิตบอกว่าเขานั้นเคยถูกทอดทิ้งมา ชีวิตของเขานั้นรู้สึกขาดหาย แต่วันพิชิตไม่เคยมองความรักที่หมอรีและน้องของขวัญมอบให้เลย ซึ่งวันพิชิตนั้นก็ขอโทษหมอรีไป และบอกว่าอย่าพลากลูกไปจากเขาเลย เขาไม่เหลือใครแล้ว และเขาก็ไม่อยากอยู่คนเดียวด้วย แต่หมอรีนั้นก็ไม่ฟัง เธอได้เดินจากไป และไม่สนคำอ้อนวอนของวันพิชิตเลย เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน หมอรี เธอได้บอกกับป้านวลไปว่า ถ้าเธอนั้นกลับมาที่เมืองไทย เธอก็อยากให้ป้านวลนั้นมาอยู่กับเธอ และมาช่วยดูแลน้องของขวัญ ป้านวลเธอได้ขอให้หมอรีช่วยยกโทษให้กับวันพิชิตด้วย ซึ่งหมอรีเธอก็ยอมอโหสิกรรมให้กับหมอวัน ส่วนหมอวันนั้นเขาก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในคุก ซึ่งเขาก็เอารูปภาพของน้องของขวัญที่วาดรูปพ่อแม่ลูกครอบครัวสุขสันต์ขึ้นมาดู ซึ่งหมอวันนั้นเมื่อได้เห็นรูปนี้ เขาก็ร้องห่มร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ และเรื่องราวก็ตัดมาหลายปีต่อมา ในวันที่หมอวันนั้นถูกปล่อยตัว ซึ่งป้านวลเธอก็ได้รับจดหมายแจ้ง และเธอก็มาตามกำหนด แต่เธอนั้นกลับไม่ได้เจอหมอวัน เพราะว่าหมอวันนั้นเดินแยกออกไปอีกทางหนึ่ง ขณะนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งตามหมอวันมา ซึ่งป้านวลเธอก็ได้เห็นพอดี เธอคนนั้นนั่นก็คือฟ้านั่นเอง เมื่อหมอวันนั้นขึ้นไปบนรถแท็กซี่ ฟ้าก็รีบตามหมอวันไป และเธอก็ฉีดยาสลบให้กับหมอวัน ซึ่งป้านวลเธอก็พยายามวิ่งตามรถของหมอวันแต่ก็ไม่ทัน และเธอก็โบกรถแท็กซี่ที่ขับมาพอดี และให้ตามรถแท็กซี่คันของหมอวันไป และป้านวลก็โทรไปหาหมอรีและบอกว่าตอนนี้หมอวันกำลังตกอยู่ในอันตรายเพราะว่าฟ้าได้ตามหมอวันขึ้นไปบนรถซึ่งหมอรีเธอขอคุยกับคนขับแท็กซี่เพื่อถามทางหลังจากนั้นหมอวันเขาก็ได้มาฟื้นที่ไหนก็ไม่รู้และร่างกายและตัวของเขานั้นก็ถูกมัดอยู่และฟ้าเธอก็โผล่ออกมาและบอกว่าเธอรอหมอวันตั้งหลายปีขณะนั้นเองหมอรีเธอก็เดินทางมาถึงที่นี่แล้วแต่เธอแอบฟังอยู่ทางด้านนอกหลังจากนั้นฟ้าเธอก็ได้หยิบเข็มฉีดยามาและกำลังจะจัดการกับหมอวันแต่หมอรีก็เข้ามาผลักฟ้าออกไปได้ก่อนและเธอก็เอามีดมาตัดเชือกให้กับหมอวันฟ้าจึงบอกไปว่าที่แท้หมอรีก็ยังคงรักหมอวันอยู่นั่นเองแต่หมอรีก็บอกไปว่าไม่ใช่เธอต้องการจะมาหยุดฟ้าเพื่อไม่ให้ฟ้านั้นทำผิดไปมากกว่านี้แต่ฟ้านั้นก็ไม่เชื่อและคิดว่าหมอรีนั้นโกหกเธอยังคงปักใจว่าหมอรีแย่งสามีของเธอไปแถมยังทำให้เธอนั้นต้องเสียลูกอีกด้วยหมอรีจึงบอกไปว่าฟ้าก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำแต่ฟ้านั้นก็ไม่สนใจเธอยังคงจะเข้ามาทำร้ายหมอรีซึ่งขณะนั้นเองหมอวันก็หยิบมีดของหมอรีแล้วก็ตัดเชือกที่กำลังมัดตัวเขาอยู่หมอรีเธอจึงบอกไปว่าเธอไม่อยากให้ฟ้านั้นทำแบบนี้เธออยากให้ฟ้านั้นพ้นทุกข์ฟ้าสามารถหายจากโรคที่ฟ้านั้นเป็นอยู่ได้และฟ้าก็สามารถมีความสุขกับตัวเองได้เช่นเดียวกันแต่ฟ้าก็บอกไปว่าเธอไม่ได้อยากจะมีความสุขหรอกเธออยากจะเห็นทุกคนนั้นทุกข์ทรมานและเธอก็พยายามหาเข็มฉีดยาที่มันตกอยู่และกำลังจะพุ่งตรงไปทำร้ายหมอรีแต่หมอวันที่สามารถตัดเชือกของตัวเองจนหลุดมาได้เขาก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้ก่อนจนทำให้เขานั้นถูกฉีดเข้าไปหลังจากนั้นป้านวลก็ได้พาตำรวจมาที่เกิดเหตุพอดีและตำรวจก็มาจับตัวของฟ้าไปป้านวลกับหมอรีได้มาดูอาการของหมอวันซึ่งยาพิษกำลังแล่นสู่ตามร่างกายของหมอวันหมอวันนั้นมีอาการเริ่มจะหายใจไม่ออกและก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปเขาก็ได้พูดกับหมอรีว่าเขานั้นขอโทษหลังจากนั้นเขาก็หมดลมหายใจซึ่งก็ทำให้ป้านวลและหมอรีนั้นเสียใจเป็นอย่างมากเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ป้านวลและหมอรีมาเยี่ยมร่างของหมอวันที่สุสานซึ่งป้านวลเธอก็บอกว่าเธอจะมาหาหมอวันบ่อยๆส่วนหมอรีเธอก็ยอมอโหสิกรรมและให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างกับหมอวันเรียบร้อยแล้วและเรื่องราวโฉมโฉดใน EP สุดท้ายก็ได้จบลงซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับผมมันเป็นคล้ายๆกับเวรกรรมนะครับหรือไม่เนี่ยบางครั้งปมที่เคยเกิดขึ้นในอดีตของหมอวันหรือกับตัวของฟ้าเองมันก็ส่งผลให้พวกเขาทำอะไรไปโดยที่ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนะครับหมอวันที่ตอนแรกทำทุกสิ่งทุกอย่างพอคิดว่าเขานั้นไม่มีความรักที่แท้จริงเพราะว่าเขา มีปมที่ถูกพ่อแม่ทิ้งมาจนเขาต้องทำกับทุกคนที่เขารักจนเขาได้ทำกับทุกคนที่รักเขาแบบนั้นไปนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ผิดพลาดมากๆและคำพูดของหมอวันที่เคยบอกว่าเขาอยากอยู่คนเดียวแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้จริงอย่างที่เขาพูดเลยนะครับเพราะวันที่เขานั้นต้องอยู่คนเดียวจริงๆเขากลับโหยหาความรักของหมอรีและลูกสาวนั่นเองนะครับส่วนฟ้าที่เธอนั้นถูกหมอวันนั้นทำร้ายจิตใจตั้งแต่อดีตนะครับจนทำให้เธอเนี่ยมีอาการทางจิตและไม่สามารถควบคุมภาวะอารมณ์ของเธอได้แม้ว่าเธอจะรู้ความจริงแต่เธอก็รับมันไม่ได้เช่นเดิมนะครับสุดท้ายฟ้าเธออาจจะจบลงด้วยการกลับเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลบ้าเช่นเดิมนะครับผมแล้วพวกคุณล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับซีรีส์เรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ